ว
อย่าส่ง
เป็นลาวชื่อว่าอะไรจ๊ะ
เราต้องก้นใหญ่ซอมด้วยเหรอไม่มี
ลาวแท้หรือเปล่าเนี่ย
เป็นแม่แม่เป็นมอนแม่เป็นมอน
แล้ว แมน แมน
แม่เป็นมอนพ่อเป็นลาว
ชื่ออะไรจ๊ะ
ฮะ
ชื่ออะไร
อ้าว
อืม
ไม่ชื่ออะไรเนี่ย ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลย
เยอะ ชื่อชื่อชื่ออะไรอ่ะ
เอออ๋อ
ไอ้ลูด
คอยชื่อว่าหนานคำอิน
นานคำอิน
ตื้อเต้นไปหน่อย
นายคำอิน
พ่อหนุ่มคนนั้นแหละจ้ะพ่อลูกสวยชื่ออะไร
แล้วนี่นี่ นี่เพื่อนกันเลย
ชื่อ
จ๊ะ
ปักทุมทูโดยกระดอย
ฮะ
เดี๋ยว
ไอ้ไอ้คำหลังเนี่ยมันคืออะไรอ่ะ
เออ
โดยกระดอย
เขาเขาแปลว่าขับพบขับพบ
แม น
อ๋อ
โดยกระดอย
อย่าตก
เดี๋ยว
โดยกระเดา
เฮ้ย ด้อยสิ
กระดอยก็ได้
โอ้ลิ้นเลิ้นอ่อนหมด
นางคำอินเป็นลาวผู้สวนแต่ว่าหญิงน่ะดูจากรูปร่างลักษณะท่าทางผิวพรรณวรรณะแล้วเนี่ยไม่น่าจะมาเป็นลาวผู้สวนได้เลยนะ
ให้ไปเข้าหญิง
ดูเหมือนคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์ยังไงก็ไม่รู้นะจ๊ะ
ไม่หญิงคิดมากไป
ดูคนนั้นสิ
เอ๊เป็นไง
แต่งตัวแหมมีสถุนเหลือเกิน
ตะกุน
ฮะ
สกุลสกุล
ตะกุน
อ๋อนั่นแหละใกล้ๆกัน
นี่ เอาแบบนี้ดีกว่าคอยเดินกำลังเก็บดอกไม้เลยได้ยินเสียงเพลงแว่วๆก็เลยเดินดุบดุบดุบมาตรงนี้ เห็นเลย เห็น
เล่าเล่าเล่าพูดเล่า
เห็น เห็นแม่หญิงเนี่ยร้องเพลงโอ้ยเพราะหลายๆคนอะไรโอ้ย
เพราะไล่หลาย
ขอบใจจ้ะ
เพลงร้องเพลงเพราะไม่พอได้งามอีกงามโอ้ยไหมเนี่ย
อ่า
หน้าตางามโปดเลย
อ่า
น้ำโปรด
ดูดิปากนิด
ปากนิด
จมูกหน่อย
อ่า
โอ้ยตากลมมันไข่ห่าน
ปากหวาน
นี่ขนาดปิดหูหูยังแผลบออกมาเลยนะ โอ้
ปากดี
ปากดี
สรุปว่าชมชมหรือว่าฮะ
ชม
คอยชม
อ๋อชมจ้ะ
คอยอ่ะบอกมีอะไรจะให้เป็นของรางวัลเงินทองก็ไม่มี นี่แต่ดอกไม้เขาผมอันนี้ใช้ไม่ได้ ของปลอม
ลาวที่ไหนเนี่ย
คอย
ละ
นี้นี่ดอกไม้หอมๆเลยหอมหอมปุ๊กเลย
สวยจังเลยจ้ะ
เอาให้มี
ขอบใจมากเลยนะหนานคำอินแต่ว่าอยู่ๆนะหนานคำอินก็มาให้ดอกไม้หญิงแบบนี้เออมันหมายความว่าอะไรล่ะจ๊ะ
โอ้ มันก็หมายความว่าผู้ชายที่เขาให้ดอก โอ้โหตาผู้บอดมั้งเนี่ย ที่เขาให้ดอกไม้ผู้หญิงเนี่ยมันสื่อถึงความฮักที่เขามีให้กันและกัน
ความฮัก
นะจ๊ะ
ฮักแล้วฮักแล้ว
คอย ก็ คอยบอกตรงๆเลย คอย คอย คอยชอบไปยิงอ่ะจะรับรักคอยเลยป่ะ
อืม
ได้บ่
คงก็ได้นะ
ย้ำไปย้ำไป
ยังไป
ย้ำไป
ยังไป
ย้ำไป
รับรักได้บ่
ได้บ่
เอ๋ก็บอกว่าบ่ไดบ่ไดนะ
บ่ได้บ่ได้
ย้ำไปย้ำไป
ยังยังไปยังไป
ไป
รับรักได้บ่
ด้อยก็ดอยนะ
เนี่ย
นั่นไง นั่นไงเข้าล็อกแล้ว
โดยจะโดยนะอย่าไปโดยอย่างอื่นนะ